สวัสดีค่ะ วันนี้แพนด้าจะตำ มะม่วงใส่ข้าวโพดนะคะ อันนี้ด้าตำ พริกกับกระเทียมไปแล้ว กระเทียมใส่กลีบเดียวนะจ๊ะ นี่ก็จะมาใส่ น้ำปูเหมือนเดิมนะจ๊ะ ใส่นิดเดียวพอ เพราะว่าเราตำมะม่วงแค่ลูกเดียว ข้าวโพดก็ครึ่งฝัก ข้าวโพดเหลือจากเมื่อคืนอะ เมื่อคืนกินไว้ เหลือครึ่งหนึ่ง นี่ก็ชูรสนะจ๊ะ แล้วก็ น้ำปลานิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้า ช้อนเดียวพอ บี้อันนี้ก่อน บี้น้ำปูก่อนนะจ๊ะ ใส่มะนาวสักนิดหนึ่ง มะม่วงมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะ มะม่วงนั้นไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ มะเขือเทศกับ มะม่วง แล้วก็จะใส่ข้าวโพด ที่เหลือ นี่ <laughs> มันเหลือจากเมื่อคืนไง เมื่อคืนกินไม่หมด แทะกินเมื่อคืน แทะเล่น ด้าเคยกินตอน ที่ไปทำงานที่ตราดนะ ตราดนะไม่ใช่ตาก ไปเดินตลาดนัดแล้วไปเจอเขาขายตำมะม่วงข้าวโพดไม่เคยกินเลยไปสั่ง10 กว่าปีแล้วมั้งที่เคยกินอ่ะ ไปสั่ง ตำปู ปูปลาร้ามะม่วงข้าวโพด จำได้ว่ากินครั้งนั้นอร่อยมาก แล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย แล้วก็เมื่อคืนนี้นั่งกินข้าวโพดแล้วก็นึกขึ้นได้ ก็เลยมาตำกินเอง เนี่ยแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ชิมรสชาติเอา ใครไม่กินปลาร้าก็ทำเป็นตำไทยได้นะจ๊ะ ใส่ถั่วใส่กุ้งหวานๆเปรี้ยวๆก็อร่อยนะ ขอน้ำปลาร้านิดนึง ไม่โดน พอ พอแล้วเนี่ยแค่นี้ได้แล้ว ตำมะม่วงข้าวโพดปลาร้า หาจานก่อน ง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมาก ใครไม่กินปลาร้าก็ทำเป็นตำไทยแหละตำไทยก็อร่อย กล้องบังแน่เลย มันไม่ถนัดนะ ขออนุญาตเทนะคะ โอ้ย มะม่วงข้าวโพด แซ่บมากอะ น่ากินไหม เดี๋ยวไปกินกันตรงนู้นดีกว่านะคะ ไป นี่จ้าตำข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็มีปลาตะเพียนต้มหวานจ้ะ แล้วก็ข้าว สองจานเหมือนเดิม